สวัสดีครับ พบกับรายการ Book Tube แบบลืมไปโย Hey you what up man เบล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 ปึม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 ฟ
ก๊าซ
ี
ก๊าซ
วันนี้ก็จะมารีวิว
รู้ไหมไม่ได้เปิดแฟลชใช่ไหม
ไม่ได้เปิด วันนี้ก็จะมารีวิว Furby
ตาย
อันนี้จากแมคโดนัลล์
ผมมีโมกัสมันก็
เอง อ่าโดยหน้าตามันเป็นเฟอร์บี้บูมแต่ไม่มี อันนี้ไม่
มุกมาดูนี่เอ้ยมันมีแฝง
เฮ้ย บัง อ่ามัน
ผมมีกล่อง
มันเป็นแมคโดนัลล์ของ
มี
ฝรั่งเศสนะแมคโดนัลล์ฝรั่งเศส แต่ไม่ได้ซื้อจากฝรั่งเศส หน้าโรงเรียนมันมีสมัยก่อนตอนอยู่มันนี้ โดยมันเป็น
แล้วผมมีคอมเมนต์เลยเด้อ
มัน Make in McDonald ปี สองพันสิบสาม นะ เบอร์หนึ่งเก้าแปด อันนี้ของน้อง แต่น้องให้ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ ของฝรั่งเศสเป็นเขาให้เออติดสติกเกอร์แต่เขาไม่ได้แถมสติกเกอร์มาให้หางเขาบอกหางหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะ
แต่หมุนยาก
อืม ใช่ อ่ะ จริงๆแล้วคลิปนี้จะแถมหนังสือเอออุลตร้าแมนนะ ที่ผมสร้างเองแต่
มุกตรงมุกเจ็บ
วันนี้ไม่ว่าง
เจ็บตรงนี้แสงสว่างดีใช่ไหม
อืมอ่ะเอาละจะจบยัง
ยัง
อืม จะแถมดีหรือไม่แถม
แถม
ไม่แถมดีกว่า เพราะ
แถม
คลิปมันสองแล้ว